สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ ป้ายสีฟ้าตัวนี้
ไล่พามา
ไล่ผาแพรว่ากาฬสินธุ์นี่
เที่ยวว่า
ลายผ้าไผว่าติ
แม่น
ปาดพี่น้อง
ไดโนเสาร์กับโปงลาง
ป้ายใหม่ลูกชายมาแล้ว กอไก่ทอทง 5522กาฬสินธุ์
ถือไว้
ไปรับมามื้อเช้านี้บ่รู้เรื่องเลยข่อย
นอนเซ้ย
คือมันไม่ใช่การหลับธรรมดาเนี่ยมันเป็นการน็อกไปเลยแม่อ้ายเขาบ่รู้ หยังเลย
รู้จักเต่าจากเรียน
ได้ป้ายใหม่มาแล้วนะครับ ถอดป้ายแดงแล้วแผนกเขียนเล่มก็บ่ได้เขียนแล้ววันนี้
เออ
<laughs>
สิเอาไปคืนเพิ่นมื้ออื่น
มื้ออื่นเขาผ่านไปทางนั้นเขาจะเอาป้ายแดงไปขึ้น
ก่อน
ศูนย์
บ่ต้องใส่ อันนี้ไปใส่ข้างหน้า
เออ ใส่อันนี้มีเจิมพร้อมติ
อืม
ไปนี่ไปไว้ข้างหน้า เจิมมาเรียบร้อย
ไปไว้หักคอ
อุ้ย
นี่ ไปไม่
<laughs> ก็เลยสิไล่ย้อนข่อยปาดเหงื่อแตกออกเลยข่อยวันนี้
เนียนย้อน
เปลี่ยนป้ายใหม่กันนะครับ
เนียนย้อนขี้ดินเข้ามา
<laughs> งานวันนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์ อยู่บ้านแกปิ ตำบลแกปิอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้บ่ระวังมันบาดมือ โอ้ยขี้ฝุ่นคูโขบนึง
เอ้ยมันเนียนย้อนนี่แหละมา ป้ายแดงจริงๆ
<laughs> อ้าว ป้ายแดงที่บวกกับดินแดง วัด เครื่องดูดฝุ่นเป่าฝุ่นเฮากับมี
โอเค
อันนี้ป้ายเดิมนะคะ
มันมาได้เลย
ถอดออกใส่ป้ายใหม่บัดนี้
คำคูณคำคูณเด้อ
อ้าว
สวย
คูณคำคูณ
เป็
ว่ามันรถอัน
นเลขอันโฉลกของเลิมชัย
รถเจ้าใหญ่ในโตแม่ไปสองคนแม่
เพราะว่าเป็นรถเพื่อน บื้ย เจ้าใหญ่ในตัวพะนะ
อีหลีอันตะกี้บ้านเฮามันไปแบบนี้มีแต่แบบข้าราชการซุ่ม
มีแต่เจ้าตาหน้าติ
เออเจ้าจะนายซุ่ม กำนัน
เจ็บๆเด้อ ฮึบ
เลย
เหมือนดีบ่
มันมา
ว้าว ใส่ข้างหน้าป่ะนี่
โอ้ปานหัน
<laughs> โกปานฮานติ โกปานฮานเด็ดทองคำบ่ เอาไปนี่ เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้าย
ง่ายอยู่
เบ้ยขี้ดิน เอา ใส่เข้าไป
5522
มีความหมายว่าจังได
หลวงนาลีอุปถัมภ์ครับ
มีความหมายว่าดวงนารีอุปถัมภ์ผลรวมออกมาแล้วนะ
ผลรวมออกมา
เลข 5มีความหมายว่า
เลข5ก็คือมีความ มั่นคงแบบว่ามีความ เป็นผู้ใหญ่มีความ
เลข2เด้
เลข2อ่ะ มีเสน่ห์ดึงดูด
ผลรวมแล้ว
น่าหลงใหล ผลรวมแล้วก็ ถ้าเป็น55ก็จะ อะไรนะ มีความใจเย็นขึ้นนะ มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความใจเย็นขึ้นที่เฮ็ดหยังก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อน
มีความสุขุม
ถ้าเป็น
รวมๆแล้วก็คือดวงนารีอุปถัมภ์ สัวคัก
กท5522
กทคือกอไก่ก็คือ การงาน รุ่งเรือง
ทอทงเด้
การงานก้าวไกลธุรกิจรุ่งเรือง
การงานธุรกิจ
การงานก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรือง
การธุรกิจ
เรียบร้อย ออกเดินทางได้ ไป let's go.